เจองัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด ผู้เฒ่าละสันสัตว์เออพอแต่ออกมาละเสียงสวด ฮะ
เสียงหยังสวด
บ่เป็นเสียงตบมือเด้
เสียงหยัง
เสียงผู้เฒ่าสั่นสาดเมียบ้าน ผู้เฒ่าฟังบ่ได้ย้อนมันบ่พากันล่ำนี่ล่ะเออมาแบบนี้จังมันเป็นหมอลำใส่แค้นก็ได้ล่ำใส่อิเล็กโทรนก็ได้มันครบเนาะพอเนาะจ้างแบบนี้คนก็บ่กวนกันตัวเออเพราะฉะนั้นการร้องการล่ำแต่ว่าส่วนมากซุ่มล่ำสิ่งผู้เฒ่าบ่ค่อยหลายดอกส่วนมากมีแต่คนหนุ่มเขาเจ้าก็มากินเหล้าควันหนาห้านเพราะฉะนั้นเพิ่นว่าสุราเมรยมัชฌปวาทฐานาเวภะเพิ่นว่าบ่ให้กินเหล้าแต่ว่าผมนี่เป็นคนบ่กินเหล้าดอกพอแต่ว่ากินอยู่ให้จักน้อยพ่อเป็นยาเลยล่ะเออเจ้ากินแต่เบียร์ดิ
ไปกินแต่ซ่า
เอ้ยประเภทเบียร์ข่อยกินได้เบิดสูแนวเบียร์สิงห์เบียร์สร้างคอสเตอร์อมฤตคัสเบิร์กกินบ่ได้อย่างเดียว คือเบียร์หนูครับกินบ่ได้ เพราะว่าฉะนั้นเพิ่นว่าสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวภะเพิ่นว่าบ่ให้กินเหล้าผมนี่เป็นคนบ่กินเหล้ากินก็ได้อยู่แต่พ่อเป็นยาหาเรื่องเทือนี่มู่ไปหาต่อกันจนลืมบ้านเราถึงการกินเหล้ากินเป็นมันกะมวนนากันวนอยู่เรื่อยหัวยิ้มอยู่บ่เศร้าตัวแม่เออย่างออกจากวงเรานี่เว้ามวนส่วนขันหาลังบ้านเมามาแล้วปัญหาเรื่องตีกันบ่มวนโดนคนย่านอันตรพานหาเรื่องเมามาเมาบ่มวนดวนกันหอดกำปั้นฟันเขียวกะโลนขูเมามาแล้วบ่อยู่หมู่มีมีตัวพอใหญ่คนเฮาบาดเมาเมานั่งมิดซ้ำปานกับหอยไข่บาดเราไหลลูกท้องพองโตขึ้นอึงลึงพ่อปานอึงทางมองเสือสร้างกะบ่ปานเมามาแล้วคนนี่บ่ยานพองอวดพองผ่านเป็นตาสั่งยำเมาอวดไตแต่ความรู้แล้วก็ขัวกันขึ้นพิษกันโลละเสียเมาความเดียวอยู่ไปละผู้ใจอ่อนต่อยกันผู้ลังคนเมาแล้วบ่เป็นจังสันบันมีแต่หากถ่วมหัวบ่หูตัวว่านอนใสบ่ห่วงไงน้ำบ้านบ่ผิดแล้วบ่ผิดพ่านไผแล้วมีแต่เมากับหากบัน อันผู้ยากเป็นไผละแม่อันผู้ยากนั่นเป็นเมียอยู่บ้านเที่ยวจ้องซ่องแต่ทางกว่าสิกวัดฮอดบ้าน
ผัวอยู่บ้านได้เป็นผู้ยากเดี๋ยวเบิ่งอยู่หันมิตาเมียได้กินเบียร์กับเหล้าอยู่เดียวนี่
เอาก็บ่เป็นหยังดอกกระดูแลเพิ่นเอาทลากินไปโลดกินแล้วเมียฮอดบ้านแล้วขันห้ากะให้ผัวนั่นเด้อเป็นผู้เมียนก็ได้ อันตะกี้ข่อยก็เคยเมียนอยู่ดอกหากเมียข่อยกวางห้าวขี่ข้วยนี่ข่อยก็เมียน ก็ย้อนว่าหีอยู่น้ำเขาล่ะ <laughs> กว่าสิกลับฮอดบ้านพ้นมันบูดพอดีผู้ลังคนเมาเขามาขัดขัดขันตีกันกับเมียลูกบ่นอนห้องให้พี่น้องไทยยันไก่บ่ได้นอนย้อนอยากไรผู้ลังคนเมามาแล้วบ่ไปใส่มีแต่นางทางมองน้ำลายฟงทวงเงี้ยนเว้าเปื้อเปื้อเปื้อนเปื้อนตามเรื่องคนเมาหั่นละพอขี่กอกยาได้สามคุกผู้กวดเงี้ยนพ่อให้ ลูกขึ้นไปเสนาเสหลังยังบ่อยู่เงือกข้างขวาเงือกทางซ้ายถนนกว้างยางผู้เดียว ประเภทผู้ชายกับผู้หญิงเมาบ่คือกันแม่ ขันผู้ขันผู้ชายเมานี่ย่างกำขวดเราได้นี่ย่างไปน้ำมนต์ทางร้องเพลงไปพร้อม ย่างเดือนสิบเอ็ดพี่กินกวางทอง ย่างเดือนสิบสองเปลี่ยนจากกวางทองมาเป็นแม่โค คันถึงเดือนยี่วิสกี้ถอยลงถอยลงตกเดือนสามน้ำเหล้าก็คง แห่งคอตลอดยาดอง ย่างเดือนสิบเอ็ดน้องให้สัญญา ชวนพี่กินหมาโอ้ขวัญตาพี่กินไม่ลง คันถึงเดือนยี่น้องชวนกินขี้ยิ่งกินไม่ลงเหตุไฉนน้ำใจชมยงทั้งกินลงละทั้งมาทั้งขี้ อันนี้ผู้ชายเมา ขันผู้ยิ่งเมานี่เอาหีออกหน้าบัดนี้ ร้องเพลงขึ้นไปน้ำทางนี่ว่าแต่ผัวอย่างเดียว มึงคนเดียวพ่อผัวคนเดียว มึงคนเดียวพ่อผัวคนเดียวละฉันจึงต้องเที่ยวละเมาไม่เสียคน เดินแอนหน้าแอนหลังตามถนนเสียคู่เสียคนก็เพราะว่าผัวคอยเขียว จอกหนึ่งละหูสั่นสองลอง จอกสองละหูสั่นที่ลีจอกสามจอกสี่เอาหีไปแง่งแวน เออหนากูมันคือมีหนวดว่าไหมนี่ อันดังมันคือหลุบลงเป็นห้องจังสิ แขวก็มีเหลี่ยมเดียวอ่ะ เงือกไปเงือกมาแวนมันแงกขึ้นมาเอาว่าหันว่าแม่นหนาบัดที่แท้มันแม่นหี <laughs> มันบอกคือกันเดี๋ยวพอนี่คนเมาพระเพิ่นจังว่าบ่ให้ถือให้ซ่ากัน เออ เข้าใจเนาะเฒ่าเนาะ พี่น้องกสิหูจักอยู่ดอกว่าเจ้านี่อยู่บ้านโคกน้ำเจียงตำบลป่าไม้งามอยู่ใกล้ๆนี่ละเอออำเภอ สิอำเภอเมืองบ่ จังหวัดอ่าหนองบัวลำพู ว่าพื้นหมอลำผู้ชายอยู่ใส่ทั้งแม่เจ้าภาพปฏิว่า อยู่บ้านหนองหินเด้อแม่เด้ออำเภอหนองหินจังหวัดเลย เออไปฮอดตลาดหนองหินผู้ใดก็หูจักกันดีหมอลำเป็นหยังจังถามกัน หมอลำถามเพื่อผู้ฟังว่าผู้ฟังที่ได้สงสัยว่าผู้ยิ่งอยู่บ้านใดอยู่บ้านใดผู้ใส่อยู่บ้านใดมาพอกันในทีมงานมื้อนี้พระโบราณเพิ่นกล่าวไว้ว่าพระเห็นพระอ่างพรรษาเพิ่นเปรียบเทียบ คันหมาเห็นหมาพันอ่างแขวเห็นบ่คู่หนึงอยู่นี่ ใส่กัน เหยียบมันขั้นกัน เออ เพิ่นว่าหมาเห็นหมากะอ่างแขวแก้วเห็นกันอ่างติมหลอดหมอลำก็เลยมาถามกันหมอลำเห็นกันก็ต้องถามข่าวกันเออแต่ว่าเว้าพื้นพระเห็นพระอ่างพรรษานี่พระบ้านข่อยบ่ถามกันเด้ ได้ออกช่องสามเทื่อนึงเดี๋ยวเด้บ้านข่อยแม่ซี่หลายผู้สาวอกหักไปบวชอยู่วัดมาเป็นแม่ซี่ก็เลยเขียนติดข้างกุฏิเจ้าของไว้ว่าบวชชีเพราะหนีรัก มอมบ้านข่อย เขียนติดข้างกุฏิเจ้าของไว้ว่าอกหักจริง อกหักเพราะรักชี เน่นน้อยบ้านข่อยมาเขียนใส่กุฏิเจ้าของไว้ว่าอกหักจริงหรือขี่มาบวชวัดนี้ไม่ผิดหวัง หลวงพ่อเราถือศีลหลายก็มูเราเข่งขัดเราเครียดหลายบัด มามันเป็นวัดน้ำอัตมมันเป็นน้ำแม่ซี่สามคนบวชใหม่นี่ละ วัน เป็นหนังจังมาเขียนจังกี หลวงพ่อมือนั้นแม่ซี่สามคนพากันเขาไปซื้อโกเต็กอยู่ในบ้าน หลวงพ่อได้โอกาสลอยไปเขียนใส่ข้างกุฏิแม่ซี่ว่ามันเป็นน้ำแม่ซี่ผ้ามูเขียนก็เลยเขียนไว้ว่าแม่ชีหีเขียวอย่ามาเขียนอีกนะ คันที่บอกว่ามากันย่านมันผิดศีลบัดในหลวงพี่กับแม่ซี่ก็ได้เลยลองเพ่งใส่กันในใจ ว่าชาตินี้ที่รัก ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ของเราต่างก็ถือศีล พี่แสนจะเศร้า อยากเข้ากอดรัดยุพิน แต่ว่าหลวงพี่ถือศีลอยากกอดยุพินก็ได้แต่ยืนมองแต่แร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 ่ บอบาป เอ้า ช่วงว่างเจ็ดแปดปีขึ้นหลังบ้านคอยได้ออกโทรทัศน์กันย้อนพระกับแมซี่เนี่ยล่ะ เออบ้านคอยมันน้ำแรงมันน้ำแห้งมีสางโบกเดียวอยู่ในวัด ฮอดนาแรงผู้สาวนี่ยู่นอน้ำไปแก้เอาน้ำสางโบกอยู่ในวัด มาใส่ในบ้าน พอแต่อยู่ออกมาได้น้ำแล้ววิทย์ประตูโค้งทะละหลวงพี่บ้านคอยจ้อนพาสะบงดีๆล่องเพลงใส่แมซี่เซยพุ่น หากมีเวลา หากมีเวลามาเยี่ยมอาตมาบางเด้อโยมเด้อ กลางคืนพระเงา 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 เข้าใจบ้างสิ มีใครบ้างเป็นห่วงอาตมา ท่านพอเข้ามือนั้นคอยสิออกมาล่ำ เห็นแต่ไทยบ้านผู้ใหญ่บ้านกระโทรมาหมอลำหมอลำเจ้ามานี่ เจ้าสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยออกมาวัดน้ำจากน้อยแน่ว่าท่านเป็นหนังนอกบ้านนี่ คอยกำลังสิไปล่ำแม่ผู้ใหญ่บ้านว่าท่านออกมาเข้าเดียวว่าท่าน พอไตไปหอด ไทยบ้านมีสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งว่าออกฝ่ายหนึ่งว่าบ่ออกไว้ แม่นหยังหลวงพ่อเพิ่นบอกเลขที่ข่อยเลยว่าบ่แม่นแล้วสิไล่พระออกจากวัดนี่แล้วว่าท่านเอ้าไล่ออกเฮ็ดหยังบ่ไล่จังไหนมาร้องเพลงเกี่ยวเมสซี่อยู่นี่ว่าซั่นผลสุดท้ายเขาเจ้าลงมติกัน ไล่พระผู้นั้นออกจากวัด ข่อยก็เลยเหลือตนพระผู้นั้นหลายบ่มีผู้พร้อมเล่าเนาะ ข่อยก็เลยซื้อเสียผ้าให้เล่า เออซื้อเสียผ้าซื้อรองเท้าซื้อหยังปะไปอยู่น้ำกระไดมาเฮ้ยมาไปแล้วมาอยู่น้ำมาหัดเป่าแค้นให้เป็นหมอแค้นเท่าซุมือนี่แหละครับ
เอาเรื่องจริงเขาบอกเลย
ฮะ แม่ชีกับน้องคน แม่ชีสองคนนี่ก็ที่แต่ถึงว่าโอ้น้ำหลวงพีมาโอ้ยอ่าง โอ้ยเบาเนาะหัวมวนกันเนาะพอเนาะเออแนวใดผู้ฟังเป็นตีมวนแนวใดที่ยินมันมีหลายอันเนาะหมอลำกระไดมื้อนี้ก็ถือว่าเวลาหน่อยเนาะแม่เจ้าภาพเนาะลูกเต้าก็ถือว่าแสดงความยินดีน้ำเจ้าภาพเออลูกชายสอบได้เนาะเออได้เป็นเจ้าเป็นนายเป็นครูเออเป็นตาหักเป็นตาหักเด้อลูกชายเรามารยาทเดี๋ยวเบิ่งก็ดีดีเออถ้ามันคอยเป็นหมอลำผู้ยิ่งเนี่ยเขาจะให้จักโบกอยู่เด้ <laughs> โบกเรา อ้าวขอแสดงความยินดีน้ำบานีเวลากับบ่หลายบานีสิลองล่าแล้วจังสิพากันเต้ยรวดเดียวได้บานีแม่บานีเนาะ
เราว่าเราบอกกล้าทำลายวัตถุโบราณดอกเราว่าเออ มาล่ำผู้หญิงเออเราถือเป็นวัตถุโบราณเรายกไว้เหนือหัวเราบอกกล้าทำลาย
โอ้ว่าขันเจ้าสิว่าเจ้าเถ่าเจ้าก็ว่าโลดเถ่า โอ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องมักมวนให้ เออคันมีกันมีงานเด้อพอเด้อพ่อแม่คือกัน งานย่างก็แล้วแต่คิดฮอดคิดฮอดลูกฮอดเต้าสมพงษ์มาแสนหกมุ่งนาไม้ตาไปบ้านหมอลำพรทิพย์โคกน้ำเจียงนี่ก็ได้ใกล้ๆมักชุดใหญ่ชุดน้อยแบบนี้ก็ได้หรือสิมักชุดกลางหรือสิมักชุดคอนเสิร์ตก็ได้เนาะมีหลายราคาแล้วแต่สิเว้ากันราคาเป็นกันเองเอาเข้าใจลองล่าพี่น้องจังน้อยสักวันจังเต้ยรวดเดียวโดดเข้าบาท บุญ ไพลายน้อ จังพอ คันบุญหน่อย แม่ลาบ่เห็น ว่ารอคน เอ้ยโอ้ยหนอโอ้ยหนอ นะ เอาละฮานี่แม่เอ้ย บายมาพ่อปันนี่บ่อยากจากพี่น้องแล้วเวลากะมาไรบ่อยากไก่พี่น้องเวลานั้นกระดวนมาสิได้สั่งพวกพ่อลุงแม่ป่าสิได้สั่งพวกพ่อลุงแม่ป่าลาผู้สาวหมอลำ พวกหมูสัตว์ทาเฮากะฟังกันสมควรแล้วถึงเวลามาแล้วถึงเวลาที่ได้จากที่ได้ภาคแม่ปากกะลาเขาขวงเงินให้คอยอยู่ดีเด้อพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพพ่อผู้ฟังลำเอ๋ยแม่ผู้ฟังลำเอ๋ย ให้คอยอยู่ดีเด้อให้คอยเลี้ยงลูกเต้ากับฝูงหมูงัวควาย ยากะมัวเมานอนบาดปล่อยควายนอไปเลี้ยงไผได้ยินลำขาสมพงเอ้ยอย่าได้จม สมควรเด้อพี่น้องลองแล้วกะสั่งลาย้ำมือหมอกมืดฟ้าที่ลาทั้งพวกผู้สาวกับทั้งลุงเอาอากับหมูลุงเนาะทั้งป่าถึงเวลาที่ไปนาไปหาลำงานใหม่ลาสะไทยพี่น้องสมควรแล้วผู้สู่คน มาเด้ นอ โอ้ยนอ โอ้ยนอ ศรัทธา เสียงแหบสังแห่งมาแต่สงกรานต์ถึงกลางเว้นกลางคืนเท่ามาบ้านเฮาเสียงยังบ่ท่านได้ฟื้นอยู่เอาให้ก็จะสะเฝ้าติดีก็จะเฝ้าย่องเด้อพอเด้อเอาขอบบุญขอบคุณเจ้าภาพเฮาขอบคุณพี่น้องเมดสุภูสุคนที่มาซอยเป็นกำลังแรงใจให้เจ้าภาพแล้วก็ทีมงานหมอลำมือนี้เนาะโอกาสหน้าฟ้าใหม่โอกาสดีจังพอกันถ้าพี่น้องคิดพี่น้องคิดฮอดคิดถึงสมพงษ์มาแสนหกกับพรทิพย์เออแล้วก็กับกนกพรกับทีมงานหวังว่าที่ได้มาพ่อหน้าพ่อตา มามวนมาซืนสั่งความมวลซืนให้พี่น้องอีกสำหรับมือนี้พาพี่น้องเต้ยล่ามวนอย่างเดียวสี่คนรั่ว เออเออ มามาแม่บ้านลังออกมารอบสี่ซ้ำแล้ว ความเมาของเจ้ามันหวานความเมาของเจ้ามันหวานบ่อยากต้องงานไอ้สงที่ทำผู้หญิงใจดำพี่จะจดทำจนตายน้องมางามแต่ไกลเบื้องหลังทำลายละผู้ชายพี่คนพี่จะไม่ ขอสนจะไปพ้นนอกคนใจดำละจะไปพ้นนอกคนใจดำว่าจาคำคือเบาเอาขี้กาเด้อพี่แล้วแดงเอาขี้กาเด้อพี่แล้วแดงเอาพี่แป้งเอาพี่อยู่ตัวบ้านเป็นลานตั้งแฟนเจ้าผู้แบนคอยหยดเทียมติดมือเด้อสื่อมาใส่ขันที่ใจดอลลาร์มันใจ อยู่ริมหัวบ่ห่วงน้ำใจดำละแท้นอกคนดีใจดำแท้นอกคนดีว่า แต่ไม่มีแล้วแต่ลงเจ้ายืนเปาะยุงยงเอ้ยเจ้ายืนเปาะยุงยงจิตใจไม่ตรงตดตรงการรักและพอถอนและไปนอนบรรทมรักและพอถอนและไปนอนบรรทมหัวใจยิงไม่หลุมละครับผมลกลงมาตกบ่ตรงเชื่อในดงนั่นละมันบ้าหายเพราะปัดเจ้าเบาบ่เจียงเจ้าผู้นี้จับไม่ ทิ้งไปกระเดอได้สุงา ทิ้งไปกระเดอได้สุงาเจ้าผู้ป่าเด้อได้มันดื่มน้ำสันแผ่เธอที่ลอยเจ้าผู้หอยจับไม่บ่เห็นจริงเด้อคอยหลบนายเพราะผู้ใช้กามาจนสู่เบาหวันลานตั้งแต่ตัวผมกลัวหัวใจผู้หญิงผมกลัวหัวใจผู้หญิงเขาพูดไม่จริงอะไรเขาถึงพยอง สักวันละก็น้ำตาน้อง สักวันละก็น้ำตาน้องแล้วใครจะมองละควรตรองให้ดีระวังให้ดีละไปติดต่อกันระวังให้ดีละไปติดต่อกันใจกันคือรอไผ่น้อจังสีเสือไผ่น้อจังสีเสือเอาพวกเมียกะยักเป็นพ่อหัก ทั้งสู่อยู่กินแก่เจ้าผู้ไม่ เห็นน้ำน้ำฝนนละผมอยากฟังน้ำฝนนละผมอยากฟังบัดหาบังนละมันขาดน้ำน้ำแรงแกงเทลมพี่ขอสม ขอสอนขอสอนสิได้บ่ขอสอนสิได้บ่ขอสอนสิ ได้บ่
สิได้อยู่
ขอบคุณครับ โอ้ยใจดีได้พี่น้องบ้านเฮากระได พอเพียรเงิน ลังมาไหลมาพอขาดสายจังมันดีคักแม่เอ้ย ขอสมขอสอนขอสอนสิได้บ่ ขอสอนสิได้บ่คัดก็ขอเราละเพิ่นมาอ้อยกันสองไปละกะเพิ่นว่าแม่ละโอ้แม่ละสองแม่ละสองกะแม่ท้องที่ตัวละพอท่านมีผัว ต้องมีทอง เอาเท้าบัดนี้ต่อบัดนี้
โอ้ยเสียดายเด้เวลาก็จะแม่นหมดไปเนาะแม่เนาะ จากลำตะนีฮอดหาโมงแรงย่านเจ้าภาพเล่าวายแม่ แล้วว่าบ่ห้ามเกินบ่ายโมงเด้อครูอ้อยแล้วว่า โอ้มาหาพี่มาโอ้มาหาพี่มาน้องจะพาไปเที่ยวฝั่งโขงไปชมสะพานเชื่อมโยงไปชมสะพานเชื่อมโยงฝั่งริมโขงไทยน้องแต่ลา ยามเย็นแล้วไปชมหนุ่มสาวยามเย็นแล้วไปชมหนุ่มสาวจะฝั่งไทยแล้วเราชมหาดสวนยา ยามเย็นแล้วตะวันร้อนร้อนยามเย็นแล้วตะวันร้อนร้อนทั้งแดดอ่อนเราสวยงามนักหนายิ่งมองยิ่งสะดุดตายิ่งมองยิ่งสะดุดตาสวยงามนักหนาทิวทัศน์สอง เสี งคลื่นกระทบเสียงดังคลื่นกระทบฝั่งน้ำแตกกระจาย โอ้ริมฝั่งซ้ายผู้สาวว่ายน้ำโขงโอ้ริมฝั่งโขงผู้สาวลงไก่กุ้ง เก็บดอกผักบุ้งมาสอดแทนเสียผม มาบรรเลงร้องเป็นเพลงรำวง มาบรรเลงร้องเป็นเพลงรำวงมาสิอย่างงมารำวงคู่กัน เตยแน่เบาหมอลำเตยแน่เตยแน่เบาหมอแก้มเตยแน่กันบ่มีผู้เตยเสียลำก่อนอยู่ผู้เดียวไว้เกี่ยวไอ้ก้อนนั้นซ้อนนาไอ้ก้อนนั้นซ้อนนาไว้นาเล่าคิงบางเอ้ยไว้นาเล่าคิงจะบางเอ้ยจะบางเอ้ย